วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง คล้ายๆกับว่า 10 บาท คล้ายๆกับว่าจะหมดฝนแล้วเด้พี่น้อง บาดที่นี่นะครับ มีอาการคือๆ ว่าซั่นไป จักว่าสิหมดหรือบ่หมดดอก แต่ว่าฟ้ามันสูงเนาะพี่น้องเนาะ กะจ้อนจ่อมอห้อมมาแล้วพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นกะห่อข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อฮือนะ มื้อลือ มื้อฮือ มื้อฮือก็สิเป็นมื้อทำบุญข้าวสลาก เรียกว่าข้าวสากนะพี่น้อง เอาก็เตรียมตนเตรียมตัวไว้ บางผู้บางคนก็หาใบตองกล้วยไว้ได้มื้อนี้เนาะพี่น้อง หาใบตองกล้วยไว้มื้ออื่นไปห่อข้าวต้มพะนะว่า <laughs> นะครับ เป็นการทำบุญเนาะนะครับ ทำบุญเดือน 10 นะครับ กลางเดือน 10 ก็คือบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสากนะครับ กะเอากะห่อข้าว ห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อย ห่อข้าวหยังล่ะ บุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสากก็ห่อข้าวสากเนาะนะครับ มื้ออื่นเตรียมไว้ มื้อฮือก็ไปวางนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก่อนสิไปฮอดไปถึงนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะนำแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ หลังจากที่งวดก่อนก็ผ่านมาก็บ่เข้าพี่น้องนะครับ หลุดไปนะครับ แต่ว่าเฮาก็มาลงคือเก่าพี่น้องเนาะ มาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่า เพราะว่ามันแล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความเชื่อ แล้วแต่เป็นส่วนบุคคลเนาะ บางเทื่อก็เข้า บางเทื่อก็หลุด คือแอดว่าเป็นประจำประจำนั่นแหละนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ที่เมตตากรุณาว่าซั่นเถาะไปเนาะนะครับ มีน้ำจิตน้ำใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณหลายเนาะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็มาฟังคำเตือนก่อนพี่น้องนะครับ เพื่อย่านลืม บ่แม่นหยังดอก หาเทื่อก็เพลินไป ลืมไป บ่ได้เว้าก็มี หาลางคลิปก็ได้ <laughs> นะครับ กะคำเตือนนะครับ ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ มาเบิ่งข้อมูลนะครับ ย้อนหลังกันเลยพี่น้องเด้อ ขอให้เบิ่งข้อมูลย้อนหลังกับพี่น้องที่ไสบุ <laughs> นะครับ โอ้ นี่เด้ เปิดพอดีนะครับ เมื่อวันที่ 1 เดือน 9 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ โอ้ย บ่มีจักตัวเลยพี่น้อง บ่าบ่มีก็มีหนึ่งนะครับ มีหนึ่ง ในหนึ่งมาอยู่พี่น้อง มาที่เลขล่าง 31 นะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เกือบนะครับ เกือบผิดแต้มหนึ่งพี่น้อง เนาะ จักเป็นจั่งใดดอกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผิดไปหนึ่งแต้มนะครับ แทนที่สิเป็น 34 31 4 เนาะ เนี่ย มันผิดตัวนี้ ผิดตัวใดตัวหนึ่ง ผิดตัวเทิงเนี่ย ผิดข้างบนเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มีเข้ามีหลุดคือว่านั่นแหละนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ สำหรับแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็มาเบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ 16 กันยายน 16 กย กันยา เอาเต็มๆ แล้วเนาะ บ่ต้องไป กย ละ <laughs> นี่ครับ กันยายนนะครับ 2068 นะครับ สูตรหนึ่ง <coughs> สูตรสอง บ่โดนนะพี่น้อง เขียนก็ได้ เขียนบาแบบบาแบบ แอด โดยเฉพาะแอดเขียนเร็วครับ เป็นคนเขียนหนังสือเร็ว แต่ว่าหาลางเทื่อเจ้าของอ่านหนังสือบ่ฮองบ่คือกันนะครับ งวดสิมาบ่เนาะพี่น้องนะครับ เอา จั่งใดก็ภาวนาให้มาเด้อ หลังจากที่บ่มางวดสองสามงวดแล้วนะครับพี่น้อง บ่มาเต็มนะ มาแต่ละตัวจั่งซี้แม่นะครับ นะครับ เอาปากกาก็ไปจะออกตัวหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สักหน่อยก่อน เติมสักหน่อยก่อนพี่น้อง เติมอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ไปตลาดก็ลืมซะละ ลืมซื้อปากกามาเพิ่ม เพราะว่ามันจากเบิดหมึก มันสิได้ดำลายแต้มเอาคือสมัยอิหยังก่อ สมัยนิทานเชียงเมียงพุ้นบ่ ยังวะ <laughs> นะครับ มื้อนี้วันที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 5 ก็บ่อนเพิ่นเลือกนายกอยู่บ่มื้อนี้ จั่งใดแอดก็บ่ได้ฟังข่าว ฟังข่าว บ่ได้เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวพี่น้อง ภาคเช้าก็ไปตลาด กลับขึ้นมาก็บ่ายๆ ก็ไปสวนแหน่ ก็บ่ได้เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวอิหยังเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้จักเป็นจั่งใดบุนะครับ วันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ พี่น้องนะครับ สูตรที่ 1 ให้มาที่ 1 ไว้ประมาณ 6 กับ 9 กับ 2 6 9 2 พี่น้องนะครับ ของเจ๊คำนวณแม่นได้พี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาเป็นสูตรสองสูตร แล้วก็มาจับประกบกันนะครับ สูตรที่ 2 ให้มา 1 กับ 8 นะครับ จับชุดให้ที่ อ้าว มาแล้วพี่น้อง 61 68 91 98 21 28 นะครับ พี่น้องสิมาบ่นะครับ คลิปนี้นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เพราะว่าย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับ การคิดคำนวณตามสถิตินะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนัก สูตรแต่ละท่านนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณ คิดเดา ว่าซั่นต่อไป เดาที่ว่ามีหลักการ เดาที่ว่าน่าที่จะเป็นไปได้จังซี่เนาะนะครับ บางเทื่อบางทีก็ว่าสิเป็นไปได้ มันก็บ่เป็นไปเด้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ สำหรับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ขอลงไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ เอาก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เลือกซื้อเลือกหานะครับ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อ บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่การันตีนะครับว่าจะเข้าหรือสิหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะ เพราะว่าคือว่านั่นแหละนะครับ บ่มีไผนะครับสิฮู้จัก 100% นะ บ่ได้การันตีสำหรับทางช่องเฮาก็ได้เนาะ บ่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการคิดคำนวณคือว่านะพี่น้องนะ จักสิว่าจั่งใดตามสูตรของไผของมันนะครับ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักก็คิดคำนวณ คิดหาสูตร คิดหาตัวมันสิแม่น ตัวมันสิคิวนะครับ ก็อย่าลืมพี่น้อง หาว่าผู้ใดฝันดี ฝันแม่น ฝันคิว หรือว่ามีสูตรเด็ดสูตรดี อยากแบ่งปัน อยากมีความมอบความปรารถนาให้พี่ให้น้องเฮาได้รวยๆ นำกันนะครับ ก็ยินดีนะครับเด้อ ทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับ ยินดีเป็นสื่อกลางนะครับ เป็นสื่อกลาง เป็นแบบว่าแบ่งปันนะครับ ความโชค ความหมาน ความโชคดีนะพี่น้อง ให้แก่กัน ดึงกัน ซึ่งกันและกันนะครับ มอบความปรารถนาดี ว่าซั่นต่อไปเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็เท่านั้นนะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ เดี๋ยวอีก ก็บ่ทันได้เร่งไปในช่วงนี้พี่น้อง เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ มันยังอยู่ต้นงวด ถือว่าต้นงวดแล้ว เพิ่งจะวันที่ 6 เอ้ย วันที่ 5 นะพี่น้อง สิไปวันที่ 6 แล้วแอดก็ได้ เพราะว่าวันที่ 6 ว่าจะไปทอดเทียนนะครับ ทอดต้นเทียนนะเพิ่น นำครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ แต่ว่าจักจั่งใดดอก ฮอดมื้อมันก็จั่งสิว่า ฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นะ เพราะว่าหางที่เฮาก็กะไว้จั่งมื้อนี้ พอมื้อเช้ามีเรื่องมีราว มีเหตุการณ์ที่ว่าไปบ่ได้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นธรรมดา แต่ละมื้อต่อมื้อก็เฮาก็ต้องเว้าล่วงหน้าไปก็หางเทื่อก็หลุดนะครับ <laughs> หลุดจั่งใดติ หลุดคือว่ามันบ่ได้ไปตามเป้าหมายนี่ล่ะ <laughs> เอ้ย มาเว้าเรื่องเลขนะครับ มาเว้าเรื่องหวยก็เลย มันก็เลยคำว่าหลุดเนาะพี่น้อง หลุดก็เลยติดปากนำเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะพี่น้องเนาะกดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องเนาะใกล้สิฮอดมือเข้า สลากเข้าสาก สลากกระพัดนะครับตามภาษาพระเพิ่นว่าข้าวสลากกระพัดช่วงนี้ก็หลายหม่องหลายที่เพิ่นก็เฮ็ดว่าอิหยังก็เทศกาล ก็เทศกาลอิหยังก็สารทจีนบ่ศาสตร์อิหยังเพิ่นมีอยู่ดิ แอดมินก็เป็นหลงๆลืมๆเพราะว่าประเพณีแต่ละหม่องประเพณีแต่ละท้องถิ่น มันก็บ่คือกันนะพี่น้องแอดบางเที่ยบางที่ก็เว้าไปก็ย้านผิดเนาะหากว่าเว้าผิดเว้าพลาดเว้าพลั้งอิหยังก็ ต้องขออภัยหลายกันแล้วกันนะครับ มาเบิ่งรอบสุดท้ายนะพี่น้องสำหรับผู้เข้ามาใหม่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่16กันยายน2568นะครับ สูตรที่1นะครับ ขออนุญาตไปดีแป๊บเดียวครับ
เอาได้จ้า
สูตรที่1นะครับให้มาที่692นะครับสูตรที่2ให้มาที่1กับ8จับชุดที่61 68 91 98นะครับ2128นะครับนี่คือ แนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้ในพี่น้องชอบก็จัดขัดกระพานพี่น้องนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับว่าได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ ใส่วิจารณญาณนำกันใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเจ๊คำนวณแม่นนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะที่เพิ่นแบ่งปันนะครับ มาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ ขอขอบพระคุณเจ้าขอขอบพระคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ ขอให้ FC แฟนช่องลำๆรวยๆกันหมดสุขสุขคนนะครับคำพูดใดวาจาใดที่บ่สุภาพวาจาใดที่บ่เข้าหูพี่เข้าหูน้อง ทางแอดมินก็ต้องขออภัยหลายกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าไปหาน้ำไปจ้า